สวัสดีค่ะ ช่วงนี้บอกเลยว่าฝุ่นอากาศเป็นพิษนะคะ PM 2.5 เนี่ยเยอะมากๆนะคะ โดยเฉพาะวารินอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ติดอันดับ 1 ของโลกนะที่มีฝุ่นเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมีสูตรเคล็ดลับนะคะ ที่วารินใช้เป็นทานเป็นประจำนะคะ ช่วยขับฝุ่นขับสารพิษที่อยู่ในร่างกายนะคะ ก็คือต้นบรอกโคลีนะคะ หรือเพราะบรอกโคลีนะคะจะมีสารชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ขับนะคะ สิ่งที่เป็นฝุ่นนะคะ ฝุ่นละออง หรือว่าเป็นพวกสารพิษมะเร็งนะคะ ออกจากร่างกายนะคะ วิธีง่ายๆมากเลยนะคะ เราจะทานบรอกโคลีแบบสดนะคะ เราจะล้างให้สะอาด แล้วเอาเขานะคะไปใส่ในช่องฟรีซนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เอาพวกบรอกโคลีนะคะที่อยู่ในช่องฟรีซเนี่ยมาปั่นแยกกากนะคะ ซึ่งกินแต่น้ำของเขานะคะ ผสมกับน้ำผลไม้ก็ได้นะคะ ดื่มเป็นประจำตอนเช้าตอนท้องว่างนะคะ ก็จะทำให้ขับฝุ่นละอองนะคะ ที่มีอยู่ทุกวันนี้เยอะมากๆนะคะ หรือจะเป็นตัวนี้นะคะที่วารินทานเป็นประจำเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นผงบรอกโคลีนะคะ ตัวนี้อันนี้เราทานทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ทานไม่ได้นะคะ เพราะอันวารินมีลูกน้อยนะคะ แล้วก็เราต้องรักษาสุขภาพนะ วิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือวารินเนี่ยจะใช้ผงบรอกโคลีนะคะ ประมาณนิดเดียวนะคะ ผสมกับน้ำผลไม้ดื่มทานเป็นประจำนะคะ อันนี้ก็ง่ายมากๆ เพราะบางทีเนี่ยบรอกโคลีในการตามท้องตลาดนะคะ เขามีสารเคมีเยอะเนาะ เราก็จะใช้เป็นผงแบบนี้เอานะคะ ถือว่าง่ายมากๆ อย่าลืมลองไปทานกันดูนะคะ